คณะศิษยานุศิษย์ วัดกระดึงทอง ช่วย ร่วมด้วยช่วยกันทำความ สะอาดบริเวณ โรงครัว
นี่รถยักษ์เออรถขยะด้วยครับ
นี่ตันเนาะ
ครับ
<laughs>
ที่ห้องให้มันมาหลายๆข้างหลัง
บรรยากาศโดยรอบ จะพาชม รอบๆ นี้เป็นโซนของ โรงทาน นี่นะครับ ศาลา เตรียมงานงานมี วันพรุ่งนี้นะครับสิบหก กุมภาพันธ์ถึงสิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดเช้าก็จะเป็น ตักบาตรนะครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นเทศมหาชาติ สิบสามกันจบเลยแล้วก็ คณะสงฆ์ก็จะลง ปาฏิโมกข์ จะลงอุโบสถฟังสวดปาฏิโมกข์แล้วก็ สิบเก้าศูนย์ศูนย์ น.น่าจะ เจริญพุทธมนต์ แล้วก็ ต่อไปก็คือเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา นี่บรรยากาศ พรุ่งนี้น่าจะใส่พรม ยังยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ บรรยากาศ เป็นศาลาหลังเก่าศาลาหอฉัน หลังเก่านะครับไอ้ศาลา อยู่ด้านหน้าไอ้ ศาลาฉันดาธรรมานุสรณ์ศาลาหลังใหม่ บรรยากาศ นะครับ ส่วนฝั่งทางโน้นจะเป็นโรงทานนะครับ เข้าประตูวัดมาก็จะเจอโรงทานเลย นี้ที่ ญาติโยมจะ มานั่ง ฟัง ไอ้ เทศมหาชาตินะ จะนั่งด้านนอกหรือด้านในก็ได้นะ บรรยากาศภายในวัด ร่มรื่นครับ สาธุสาธุ มาจากไหนเนาะ
มาตาละนองค่ะอาจารย์
โอ้มาไกลฮะมาจากละนอง
บ้านก็อยู่ตะกี้อยู่กระสังนี่แหละค่ะแต่ว่าย้ายไปอยู่ละนองก็เลยไป
อ๋อ
ไปขอครูบาอาจารย์อยู่หันเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นว่าอาจารย์ใหญ่เพิ่นอยู่นี่ล่ะอยู่วัดกระดึงทองก็เลยแวะ
อ๋อ หลวงปู่เลี้ยง <laughs> นี่ญาติโยมมาจากจังหวัดระนองใต้นะครับสาธุสาธุ เดี๋ยว พรุ่งนี้มาฟังไอ้สวดไอ้มหาชาติเด้อ
เทศมหาชาติ
เทศมหาชาติ มื่น
อาจารย์ติ่งอยู่บ่ค่ะ
จันติง บ่อยู่บ่บ่
อ๋อ
อยู่แต่จันหมาย
อ๋อค่ะอาจารย์อาจารย์ติ่งค่ะ
<laughs> ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
เพราะว่าอัน
ย่างชมไปรอบๆก็ได้
อาจารย์ตุ้มเพิ่น อาจารย์ตุ้มเพิ่นว่าอยู่นี่เพิ่นอยู่กับอาจารย์ติ่งกับอาจารย์หยังดอกอันหลายอาจารย์อยู่เพิ่นบอกเพิ่นฟังแต่กี้ค่ะ
อ๋อ
จื่อบ่ได้
ก็มีหลายองค์รุ่นเก่าๆ <laughs> ตามสบายเด้อคุณโยม ญาติธรรมมาจากจังหวัดระนองนะ อ่าจะเสร็จแล้ว
นักยามูทอง
ฝั่งนี้จะเป็นโรงทาน มีแต่สาวๆมาช่วยกัน <laughs> สาวๆ
มี มี มีแต่สาววัยรุ่นเลย
<laughs> ฝั่งนี้จะเป็นโรงครัว น่าจะ เตรียมทำอาหารพรุ่งนี้ นี่หัวหน้าแม่ครัว
หัวหน้าเฒ่าเฒ่า หัวหน้าเฒ่าเฒ่าแล้ว
ป้าหยิบ หลายคน บรรยากาศวันนี้ก็มีแค่นี้
ตาเหยียบแก้วน้ำเด้อแก้วหลายด้วย
ฮะ
แก้วเด้อแก้วใส่เดิน
เอ อ
ไปเหยียบแห้ง
โอ้ยบ่แม่นสิ
มามามา
โปยลงบ่แม่นมันสิถึกมือบ่ซั่น
ตามันเปียบูดโมเห
หยุดหยุดเธอเด้อเด้อเด้อโก มันไม่ให้ตามันไม่ให้
เธอเธอก็เด้อ
บรรยากาศร่มรื่น ร่มรื่น ช่วงนี้ก็จะน่าจะกางเต็นท์ครับ ช่วงเย็นๆอาจจะเอาเต็นท์มาลง พามาดูข้าวข้าวเปียก ข้าวเปียกตนตรง ศาลาหอสวดมนต์หลังเก่า รถ ญาติโยมก็มา เพลหลวงปู่นะครับ นี่เป็นข้าวเปียกนะข้าวเปียกที่ชาวบ้านก็เอามา นำเข้าพิธี ข้าวเปียกเยอะ ก็ บรรยากาศก็มีแค่นี้แหละ ก็ ขอ ยุติการไลฟ์สดแค่ เออขอยุติการ ถ่ายทำแค่นี้เจริญพร